หก มือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาทจะมีรุ่นไหนกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย Tecno Spark ยี่สิบ ฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่เลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีขายนะวันที่ทำคลิปเนี่ยก็จะมีขายในช่วงประมาณเดือนที่สองนี้นะฮะก็รอติดตาม แต่รุ่นนี้เนี่ยได้ แรมแปด และก็ Storage เนี่ยสองร้อยห้าสิบหก เลยนะครับในราคาแค่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งราคาเนี่ยน่าจะมีการลดลงด้วยเหลือประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะสำหรับเจ้า Spark ยี่สิบ สำหรับด้านสเปคของรุ่นนี้ครับต้องบอกเลยว่าจัดเต็มบึ้มบั้มซัมเบ้นะมาด้านหน้าจอกันก่อน รุ่นนี้ด้านหน้าจอเนี่ยเป็นจอ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดเนี่ย เอช ดี พัทครับแล้วก็มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ลื่นๆเลยนะ จอค่อนข้างใหญ่แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอแบบเจาะรูด้วยสวยๆงามๆเลยนะฮะจอแบบใหญ่เต็มตานะและที่สำคัญคือรุ่นนี้รองรับการกันน้ำชั่วคราวแล้วก็กันฝุ่นด้วยระดับ ไอ พี ห้าสิบสาม เลยทีเดียวบ้าบุจาวโจกนะเออในด้านของ ซี พี ยู ฮะรุ่นนี้ก็เป็น ซี พี ยู ที่ใช้ได้เลยกับ Helio จี แปดสิบห้า นะความเร็วที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้งานต่างๆเนี่ยได้ลื่นไหลเนาะเพราะว่าจอก็เป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยนะครับในด้านของกล้องกันบ้างรุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่นะครับกล้องเลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์ห้าสิบ ล้านฮะแล้วก็อีกหนึ่งเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ เอ ไอ ความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านนั่นเองส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเต็มบึ้มบัมซัมเบ้นะ สามสิบสอง ล้านบาทในส่วนของ Fingerprint รุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับที่ด้านข้างตัวเครื่อง ในส่วนของ Wi-Fi รุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็ Bluetooth เนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นั่นเอง ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็น ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แบบจุกๆเลยนะครับแล้วก็รองรับชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์นั่นเอง และจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ก็คือว่าจะมีรุ่นพิเศษที่เป็นสีฟ้านั่นเองซึ่งสีฟ้าเนี่ยจะเป็นผิวแบบ matte คล้ายๆหนังนะทุกคนนะคล้ายๆหนังเป็นผิวแบบ matte ๆนิดนึงรุ่นถัดมาฮะ realme ซี ห้าสิบเอ็ด ครับรุ่นนี้ แรม สี่ นะให้มาเป็น แรม สี่ แบบ standard เลยแล้วก็ ROM เนี่ยหกสิบสี่ กิกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทส่วนรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็เพิ่งลดราคามาด้วยนะล่าสุดเขาลดมา สองร้อย บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองสำหรับรุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับด้านการดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าทำมาสวยงามนะครับมีทั้งหมดสองสีด้วยกันจอเนี่ยก็เป็นติ่งแบบติ่งหยดน้ำนะอาจจะไม่ใช่จอเจาะรูนะครับทุกคนนะแต่ก็พอรับได้ด้านดีไซน์ด้านหลังก็สวยงามเลยนะสำหรับด้านหน้าจอรุ่นนี้เป็นจอขนาดใหญ่อยู่นะ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับความละเอียดใน เอช ดี พัน แล้วก็มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate แบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ลื่นๆเลยเหมือนกันนะฮะสำหรับด้าน ซี พี ยู ครับรุ่นนี้ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Unisoc ที หกหนึ่งสอง นะฮะความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะไบต์นั่นเองซึ่งถ้าเอามาเทียบกันกับเจ้าตัว Helio จี แปดสิบห้า เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว Helio จี แปดสิบห้า เนี่ยจะทำได้ดีอยู่ระดับหนึ่งนะก็ ใกล้เคียงกันแต่ก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะทุกคนนะตามที่เห็นในภาพเลยนะครับใน ในด้านกล้องหลังครับรุ่นนี้กล้องหลังเหมือนจะมีสามตัวนะแต่จริงๆมีแค่สองตัวนะครับเลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์ห้าสิบล้านนะอีกเลนส์นึงเนี่ยจะเป็นเลนส์ เอ ไอ เลนส์หรือว่าเลนส์ depth นั่นเองอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านนั่นเองครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้ห้าล้านนะใครที่ซีเรียสกล้องหน้าก็ต้องพิจารณาหน่อยนะเพราะว่าค่อนข้างน้อยนะครับในด้านของการอัดวิดีโอก็อัดสูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับผมนะในด้านของการสแกนนิ้วมือเนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองในด้านของ Wi-Fi รุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับมี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และที่สำคัญคือพอร์ตชาร์จรุ่นนี้เป็นแบบ Type C ด้วยเหมือนกันนะครับในด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองโอ้โหถือว่ารองรับชาร์จเร็วได้เร็วมากเลยนะเออรุ่นถัดมาฮะ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า ฮะเป็นรุ่นล่าสุดจากทาง Samsung เลยนะครับรุ่นนี้ RAM สี่ นะ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าหาช่วงโปรโมชั่นพิเศษอาจจะลดเหลือสักประมาณ สามพันเก้าร้อย อะไรอาจจะได้นะถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นเนี่ยนะฮะนะครับดีไซน์แบบว่าเหมือนรุ่นพี่รุ่นท็อปเขาเลยนะครับในด้านของด้านหน้าจอเนี่ยก็เป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนะทุกคนนะก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับในด้านของสเปคเนี่ยรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะฮะเป็นขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ย เอช ดี พันนั่นเองในด้านของอัตราค่า refresh rate รุ่นนี้ไม่ใช่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ธรรมดาถ้าใครอยากได้ความลื่นไหลเนี่ยก็อาจจะไปมองรุ่นอื่นแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสมากรุ่นนี้ก็ถือว่าปกติใช้งานได้นะฮะในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้ก็เป็น Helio จี แปดสิบห้า นะครับทุกคนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่นะครับเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ Depth Sensor ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านครับแล้วก็อัดวิดีโอได้สูงสุดที่ Full เอช ดี นั่นเองในด้านของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีมาให้นะครับทุกคนนะในด้านของ Wi-Fi เนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็ Bluetooth เนี่ย ห้าจุดสาม ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยก็เป็นแบบ Type C เด้อเออยังดีอยู่นะฮะในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ก็ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับ Poco ซี หกสิบห้า ครับรุ่นนี้ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยราคาดีมากเลยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่น แรม แปด Storage สองห้าหก เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งราคาดีดมากนะทุกคนนะถ้าจะซื้อรุ่นนี้แนะนำเป็นรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะดีกว่าเนาะไม่ต้องไปถึงรุ่นบนหรอกนะฮะราคามันโดดสุดๆไปเลยนะทุกคนนะสำหรับเจ้า Poco ซี หกสิบห้า เนี่ยในด้านของการดีไซน์ก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามแล้วก็สีสันเนี่ยสวยงามเลยตัวเครื่องเขานะฮะแต่ด้านหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนะครับเป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนั่นเองด้านหน้าจอเนี่ยเป็นจอขนาดใหญ่เลย ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี พัทครับ แล้วก็มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบเฮิร์ตซ์นั่นเอง โอ้โห ในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า เนาะ ก็ถือว่าลื่นๆเลยนะครับ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่เนาะ เลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครับ แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยสองล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านครับ สามารถอัดวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้เนาะที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเอง ในด้านของ Wi-Fi รุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง เนาะ ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยรุ่นนี้เป็นแบบ Type C นะครับ ก็ดีเลยนะฮะ ในด้านของแบตเตอรี่กันบ้าง รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์นั่นเอง ก็จะเน้นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ด้านกล้องก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะฮะ รุ่นถัดมาครับ Xiaomi Redmi สิบสาม ซี ฮะ รุ่นนี้ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่รุ่นที่เป็น แรม แปด Storage สองห้าหก เนี่ยราคาก็อัพไปไม่มากนะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับด้านสเปคของรุ่นนี้ครับ บอกเลยว่าการดีไซน์เนี่ยก็สวยมากๆเหมือนกัน สีสันเนี่ยคล้ายๆกับตัว ซี หกสิบห้า นะฮะ ในด้านของด้านหน้าจอเนี่ยก็เป็นจอแบบติ่งหยดน้ำเหมือนกันทั้งคู่เลย รุ่นนี้ด้านหน้าจอเนี่ยเป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะ ความละเอียดเนี่ย เอช ดี พันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ฮะ และด้านหน้าจอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนเป๊ะๆกันเลยกับตัว ซี หกสิบห้า นะทุกคนนะ ในด้านของ ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้ ซี พี ยู เนี่ยก็มาพร้อมกับ Helio จี แปดสิบห้า นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้เป็นเลนส์ ห้าสิบ ล้านนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ macro และก็มีเลนส์ depth sensor นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้านนั่นเอง สามารถอัดวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี นะครับ ในด้านของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือรุ่นนี้ก็มีมาให้นะฮะที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเอง ในด้านของ Wi-Fi รุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ Bluetooth เนี่ย ห้าจุดสาม ส่วนพอร์ตการชาร์จเนี่ยก็เป็นแบบ Type C นั่นเอง ว้าว ในด้านของแบตเตอรี่ฮะ รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอึดมากเหมือนกันอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ รุ่นสุดท้ายครับกับ Infinix Hot สี่สิบ ไอ ฮะ รุ่นนี้ถือว่าจัดว่าดีเลยนะ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่วางขายนะ จะเริ่มขายวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้เองก็อีกไม่กี่วันนะ สองสาม วันนี้นะฮะสำหรับด้านราคารุ่นนี้ก็มีบอกมาแล้วนะ รุ่น แรม แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่นที่เป็น แรม แปด รอม สองห้าหก เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ราคาดีมากนะฮะทุกคนนะ สำหรับ Infinix Hot สี่สิบ ไอ เนี่ยต้องบอกเลยว่าด้านดีไซน์เนี่ยถือว่าบึมบัมซัมเบ้นะทุกคน ในส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นจอแบบเจาะรูด้วยนะครับทุกคนนะ ถือว่าดีมากนะ มาดูด้านสเปคกันบ้างด้านหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยใหญ่แบบบึ้มบัมซัมเบ้นะฮะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะทุกคนนะ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี พันนั่นเอง ส่วนอัตราค่า refresh rate เนี่ยก็เป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองครับ ในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้ก็เป็น Unisoc ที หกศูนย์หก นั่นเอง ในด้านของ ซี พี ยู ครับเมื่อเทียบกับเจ้าตัว ที หกหนึ่งสอง เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่าตัว ที หกหนึ่งสอง เนี่ยจะแรงกว่าประมาณนิดหนึ่งนะครับทุกคนนะก็ใกล้ๆเคียงกันเนาะในด้านของกล้องครับรุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องแบบบึ้มมัมซัมเบ้นะแต่จริงๆมีแค่สองตัวนะฮะเลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์ห้าสิบล้านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ เอ ไอ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มเลยก็คือเป็นสามสิบสองล้านนะโอ้โหบอกเลยว่าสเปคเนี่ยให้มาเยอะมากแต่ว่าด้านการใช้งานจริงเนี่ยยังไงต้องรอดูนะครับทุกคนนะแล้วก็อัดวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี นั่นเองในด้านของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือฮะรุ่นนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับในด้านของ Wi-Fi รุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยก็เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับในด้านของแบตเตอรี่เองก็ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับแล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าถ้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูรีวิวอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มากดลิงก์ที่ผมให้ไว้ในใต้คลิปเลยนะไปสั่งไปสอยกันได้บอกเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะฮะทุกคนนะเออ